สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอกสแกตวันนี้นะคะ แมงมุมอยู่ที่ตำบลกำร่อนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ แมงมุมจะพาไปเล่ความแปลกของปลาพวงค่ะ
น่ารักซะไม่มีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูน้องแมงมุมสิคะกำลังลูบหัวลูบหางปลาน้อยเอ้ยไซส์ขนาดนี้ปลาใหญ่ดีกว่าค่ะ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นปลาแสนดีเป็นกันเองแบบนี้ โอ้ย Amazing
ค่ะเราใส่ถึงบางทีปลาบางตัวก็ยังจับหัวได้แล้วมันไม่กลัวเลยอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่กลัวกับมันเอ่อคุณเพราะว่าชาวบ้านที่นี่คือมันเหมือนกันแหละถ้าถ้าเราเรารักเขาเขาก็ต้องรักเรา มันมันมันเป็นธรรมชาติของของของสัตว์ เอ่อเราให้อาหารเขาเขาเขาก็มากินปกติก็เขาหากินเองเขาชอบน้ำเขาชอบน้ำใสและเป็นน้ำเขียว
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าจริงๆถ้าเล่ตามป่าซากลางตามป่าซาประมงก็เนาะเขาบอกว่า ปลานี้เป็นปลาปลาเวียน
ค่ะ
ปลาเวียนคือว่าปลาพลวง บางบางแห่งก็เรียกปลาพลวง
ปลาอะไรไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่ารักน่ากินซะเหลือเกิน อยากจับมาทำต้มยำทำแกงแต่ก็กลัวบาปกลัวกรรมเนาะ
ใครนะคะอยากจะมาสัมผัสนะคะ ก็มาได้ค่ะที่อำเภอลานสกานะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
Okay.
จึงบอกเพื่อน